ประเทศลาวไม่เจริญเพราะอะไร ประเทศลาวไม่เจริญเพราะไม่ติดทะเล ประเทศลาวไม่เจริญเพราะไม่มีบ่อน้ำมัน สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ไทยลาวทุกๆคน วันนี้เป็นวันที่ 27 มกราคม ปี พ.ศ. 2569 หลายๆคนก็ตั้งข้อสงสัยว่าทำไมประเทศลาวไม่เจริญ บางคนก็บอกว่าประเทศลาวไม่ติดทะเล ประเทศลาวเพิ่งปลดปล่อยมา 50 ปีเนาะ แต่ว่านี่คือความคิดของผมเนี่ย ประเทศลาวไม่เจริญเพราะความคิดของคนเนาะ เพราะความคิดของคน อย่างคอมเมนต์นี้ครับทุกคนเนาะ คอมเมนต์มีอคติ คือผมพูดว่าภาษาไทยเนี่ยเป็นภาษาที่ชัดเจนนะ แยกระหว่างหญิงชายชัดเจน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ แยกชัดเจนมาก เดือนก็แยกชัดเจนเนาะ มีนาคม คมกับยน เนาะ แยกชัดเจน ถ้าคมเนี่ย ถ้าคมลงท้ายด้วยคมเนี่ย จะหมด 31 ถ้าลงท้ายด้วยยนเนี่ย จะหมด 30 แต่ว่ามีสอดแทรกมาคือพัน หมด 28 คือประเทศไทยนี่แยกชัดเจนมาก ไม่ว่าแต่จากเดือน ไม่ว่าจากคำพูด คือบ่าวต้นพูดแบบนี้เนาะ แต่ว่ามีคอมเมนต์มาว่าบ่าวต้นเนาะ คอมเมนต์มาว่าบ่าวต้น นี่แหละคือประเทศลาวไม่เจริญเพราะสิ่งนี้แหละทุกคน ความคิดมีอคติเนาะ ความคิดมีอคติ คอมเมนต์นี่แรงนะครับทุกคนเนาะ บอกว่าผมนี่เป็นควายลืมตีน แค่ผมพูดว่าภาษาไทยเนี่ยเป็นภาษาที่ชัดเจน บอกว่าผมเป็นควายลืมตีน นี่แหละเหตุผลประเทศถึงไม่เจริญ เป็นเพราะพวกนี้แหละครับทุกคน คุณยังยอมรับความจริงไม่ได้ คุณยังยินดีกับคนอื่นไม่เป็น คุณยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าภาษาไทยเนี่ยมันแยกแยะยังไงเนาะ มันชัดเจนยังไง ถ้าคุณแบบว่ารู้จักภาษาไทยมากพอ ถ้าคุณแบบว่าฟังแล้วคิด มันจะแยกออกให้คุณเลยว่าภาษาไทยนี่ชัดเจนมาก ภาษาพูดกับภาษาเขียนแตกต่างกันมาก คือบ้านผมเนี่ย ถ้าผู้ชายไม่ได้พูดคำว่าครับเนาะ โดย ผู้หญิง โดย มันแยกไม่ออกว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย อันที่คำพูดคำว่าโดยอ่ะ แต่ว่าประเทศไทยอ่ะ สวัสดีครับ ผู้ชายครับ สวัสดีค่ะ ผู้หญิงค่ะ แยกชัดเจนมากเนาะ ตั้งแต่ตัว ท ธ ธง ท ทหาร แยกไหมทุกคน ส เสือ ฉ ชิง ษ ฤาษี แยกชัดเจนเนาะ คือคุณยอมรับความจริงไม่ได้ คือคุณไม่ได้แบบหัดยินดีกับประเทศอื่นเขา ถ้าผมทำคลิปเกี่ยวกับประเทศไทยเนี่ย ทำไมต้องเข้ามาด่าผมด้วย ผมทำคลิปบอกว่าปั๊มน้ำมันประเทศไทย ปั๊มน้ำมัน ปตท. ทำไมใหญ่จัง ทำไมสะอาดจัง เข้าห้องน้ำฟรี จอดรถฟรี ก็มีคนมาด่าอีกทุกคน ทำไมต้องยอมรับความจริงไม่ได้ ทำไมแบบว่าหัดยินดีกับคนอื่นไม่เป็น ทำไมไม่เอาของคนอื่นมาเป็นบทเรียน ปั๊มน้ำมันเขาใหญ่สะอาดแบบนี้ เขาไม่ได้เก็บเงิน เราทำไมทำไม่ได้ ในเมื่อคุณมีอคติ คุณก็ทำไม่ได้ ในเมื่อคุณมีอคติ สมองคุณก็ไม่พัฒนา ปั๊มน้ำมันเหมือนกันเนาะ แต่ว่าที่ประเทศไทยทำไมสะอาดจังอะ ทำไมห้องน้ำเข้าฟรีอ่ะ ทำไมจอดรถฟรีอ่ะ ทำไมเขาทำได้ ในเมื่อเขาขายน้ำมันเหมือนกัน มันแตกต่างกันนะครับทุกคน ขายน้ำมันเหมือนกัน คือประเทศไทยเขาไม่ได้ขายทองคำนะ อยู่ที่ปั๊ม ปตท. เขาขายน้ำมัน แต่ทำไมเขาทำสะอาด เขาทำใหญ่ ห้องน้ำฟรี จอดรถฟรี ทำไมเขาทำได้ คุณก็ขายน้ำมันเหมือนกัน แต่ทำไมคุณไม่ได้ คุณทำไม่ได้ ปั๊มก็ไม่สะอาด จอดรถก็เสียเงิน เข้าห้องน้ำก็เสียเงิน แค่ผมออกมาพูดว่า ปั๊มน้ำมันประเทศไทยทำไมสะอาดจัง คือวันนั้นผมไปเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรี ผมเห็นปั๊มน้ำมันปั๊มหนึ่ง ใหญ่มาก สะอาดมากทุกคน สะอาดจริงๆ ใหญ่จริงๆ ตั้งแต่ผมเคยเห็นมาเนี่ย ปั๊มนี้ใหญ่ สะอาด คนเยอะ ผมก็เลยถ่ายคลิปลงเพจของผมเนาะ ก็มีคนมาด่าผม มาด่า ถ้าพูดเกี่ยวกับประเทศไทยเนี่ยมาด่าเลย ทำไมไม่ชอบคนไทยมากขนาดนั้น ทำไมไม่คิดกับตนเองว่ามีอคติกับคนไทย แต่ทำไมกินผงชูรสไทยอ่ะ คุณไม่ได้เก่งเท่าเขา คุณไม่ฉลาดเท่าเขา ถ้าคุณเก่งเท่าเขา คุณฉลาดเท่าเขา คุณผลิตผงชูรสกินเองแล้ว หัดยอมรับกับคนที่ฉลาดกว่า หัดยอมรับกับคนที่เก่งกว่า แล้วคุณจะเก่งไปกับเขา ถ้าคุณยอมรับ ถ้าคุณไม่ยอมรับ คุณก็อยู่แบบนั้นแหละครับ ไม่ว่าจะชีวิต ไม่ว่าจะบ้านเมืองก็ไม่พัฒนา ถ้าคุณไม่ยอมรับความจริง ถ้าคุณอวดว่าคุณฉลาด แต่คุณกินของคนอื่น แต่คุณยังทำไม่ได้เหมือนคนอื่น ผมไปถ่ายถนนเมื่อวานนี้ก็ด่าอีก ด่าอีก บอกว่าผมเนี่ยออกมารับจ้าง พูดกิน ยอกิน ชมกิน คือผมทำงานนะครับทุกคน สิ่งไหนที่ผมเห็นแล้วก็ผมอยากถ่ายทอดให้คนที่ไม่เคยเห็นได้ดู เหมือนถนนเนาะ ถนนเนี่ยเขาทำ ถนนยังไม่ได้พังเลย ทำใหม่อีกแหละ ผมอยากสื่อให้เห็นว่าประเทศไทยเขาใส่ใจ เขาใส่ใจประชาชน เขารวย เขามีเงิน ถนนยังไม่ได้พัง แบบว่ารถวิ่งไม่ได้ สร้างใหม่อีกแล้ว ผมไปถ่ายให้ดู ก็มาว่าผมอีก ก็มาว่าผมอีก ทำไมไม่ ผมมาถ่ายให้ดูแล้วทำไมไม่ดูว่า ทำไมเขาถึงทำได้ ถนนบ้านเขาเนี่ย ทำไมยัง ถนนไม่ได้เป็นหลุมเป็นบ่อ สร้างใหม่อีกแล้ว ทำไมไม่เอาไปบทเรียน เอาไปคิดนะ อยากแต่มาด่า อยากแต่มาด่า โอ้โห ทุกคน คือมันแตกต่างกันนะครับทุกคน บ่าวต้นลงคลิปไปเนี่ย คนไทยไม่ด่านะครับทุกคน คนไทยเนี่ยเขามีเหตุผลนะครับ เขาต้องดูว่ามันเป็นเพราะอะไร แต่คนลาวบางกลุ่มเนี่ย กลุ่มน้อยๆ เท่ากับเห็บหมาเนี่ย เท่าเห็บหมาเนี่ย อวดฉลาด รู้ไปหมด รู้ไปหมด เหมือนอ่ะ ปลาปลาหัวแดงเนาะ ผมเอาลงเนี่ย มีแต่คนรู้จักหมด คือปลาปลาหัวแดงเนี่ยนะ คนไทยบางคนยังไม่รู้เลย ยังไม่รู้ เพราะว่าพี่น้องคนไทยเข้ามาคอมเมนต์ว่า เขาก็ยังไม่รู้ว่าปลาปลาหัวแดงเนี่ยมันคืออะไรเนาะ คนไม่ได้ฉลาด คนไม่ได้รู้ทุกเรื่อง ไม่ได้รู้ทุกอย่างเนาะ คนเรามันก็มีสิ่งที่ไม่รู้จัก สิ่งที่รู้จัก คนเราไม่มีคนโง่ ไม่มีคนฉลาด แต่เพียงว่าสิ่งที่เรารู้จัก คนอื่นไม่รู้จัก สิ่งที่คนอื่นรู้จัก แต่เราไม่รู้จักแค่นั้นเอง นักวิชาการระดับโลก เขาก็เก่งไปในทางเขา ถ้ามาใส่เบ็ดกบแข่งกับเรา เขาจะสู้เราไหม เขาก็ไม่สู้ครับ เขาจะมาขุดอีปู ตามทุ่งไร่ทุ่งนาแข่งกับเรา เขาก็ไม่สู้เราครับ นี่แหละทุกคน คือคนเรามันเก่งคนละด้านเนาะ เก่งคนละด้าน อย่าอวดฉลาด หัดยอมรับกับคนอื่น แล้วจิตใจเราจะพัฒนา สมองเราก็จะพัฒนาเนาะ คอมเมนต์มาด่าผม โอ้โห ทุกคน โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้น้องบ่าวต้นก็จะออกมาแสดงความคิดความเห็นแต่เพียงเท่านี้ ทำไมประเทศลาวถึงไม่เจริญ ไม่ใช่ว่าประเทศลาวไม่ติดทะเล แต่ประเทศลาวความคิดยังไม่ยอมรับความจริง ก็แค่นั้น ถ้ายอมรับความจริงวันไหน ประเทศลาวก็เจริญครับทุกคน สวัสดีครับผม